ข้อคิดของหนังสือเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังสักนิดนึง แล้วก็เพื่อนๆลองทายกันดูว่าเป็นหนังสือเล่มไหนนะครับ คุณนะครับจำเป็นจะต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ของการตอบตกลงเสมอนะครับ ทันทีที่คุณตกลงทำตามคำขอของคนอื่นนะครับ และให้ความสำคัญกับพวกเขามากกว่าตัวคุณเอง คุณจะสูญเสียทรัพยากรอันล้ำค่าของตัวเองไป ซึ่งนั่นคือเวลาของคุณนั่นเอง คุณจะไม่สามารถนำทรัพยากรเหล่านี้กลับคืนมาได้ ถ้าคุณสูญเสียมันไปแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับคำขอที่เป็นเรื่องเล็กน้อยอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ หากมันมีปริมาณมากนะครับ และการตอบตกลงผู้ร้องขอหลายคนอาจกินเวลาที่มีประสิทธิภาพส่วนใหญ่ของคุณไปจนหมดเฉลยนะครับ เล่มนี้ แค่ปฏิเสธเป็นนะครับ ชีวิตก็ดีขึ้นหลายเท่า โอเคนะ ปฏิเสธให้เป็นนะครับ ผมใส่ตะกร้าไว้ให้นะ